สนับสนุนโดย Nokia Lumia ห้าร้อยยี่สิบ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนจากตระกูล Lumia และ smart แบบไหนที่ใช่คุณ
กลับเข้ามาสู่ในชั่วโมงที่สองกับรายการมอเมาคึกคักรายการสนุกคลึกครื้นของคนวัยโม
มอเมาคึกคัก โม ครับผม
ทำไมมอเสียงต่อขนาดนั้น
ช่วงนี้สนับสนุนชั่วโมงสุดท้ายนะครับ โดย Nokia Lumia ห้าสองศูนย์
ค่ะ
อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนจากตระกูล Lumia นะครับ
ค่ะ
และสมาร์ทโฟนแบบไหนที่ใช่คุณ
ย่าดูค่ะ สวยงามมากต้องไปจับจองนะคะ ดูสีส้มเนี้ย เป็นสีประจำนี้เลยนะ
โอ้ยสีเหลืองด้วยเป็นสีประจำเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ยาเธอต้องทำเสียงแบ๊ว
มาได้ทำเสียงเบาครับตะกี้เป็นเสียงปกติอีกเสียงหนึ่งครับ
เฮ้ยดูโปรดดูหน้า ใจร้ายค่ะวันนี้ก็เป็นช่วงมออัปเดตนะคะเรามีเรื่องราวอัปเดตอัปเดตมาให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ
ครับผม เฮ้ยนี่เลยครับช่วงอัปเดตอย่างนี้เดี๋ยวผมมีอะไรมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยู่ว่างหรือคนที่ชอบดูละครเวทีนะครับ
เน็ตเน็ตชอบดู
ชอบดูครับ
ชอบดูละครเวที
ทำไมต้องเอามือปิดด้วยครับ
เก่งเกรงใจใช่เกรงใจ
กลัวทำไมครับหรือไงครับ ไม่ต้องเกรงใจครับตามสบายครับเต้นขนาดตะกี้ไม่ต้องเกรงใจใครแล้วครับครับผม
เฮ้ยเราก็มีความอายบ้างอยู่
เอาเดี๋ยวอัปเดตข่าวก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับละครเวทีเรื่องนี้ครับน่าสนใจมากครับชื่อเรื่องมนต์ดำคอมเพล็กซ์นะครับเป็นละครเวทีระดับบรอดเวย์นะครับเป็นละครเวที
ว้าว
แนวปาฏิหาริย์นะครับเป็นละครเวทีสามมิติเรื่องแรกในประเทศไทยเลยครับคณะว่าได้นะครับ
อ๋อ
คือต้องใช้แว่นสามมิติใส่ระหว่างชมด้วยนะครับ
อุ้ยอลังการ
คนที่นำแสดงนะครับก็มีคุณก้อยรัชวินนะครับโทนี่รากแก่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพี่เดวิดนะครับที่เล่นเรื่องเขาดาวนะครับ
อุ้ยเล่นเก่งคนนี้ใช
แสดงดีมากครับใช่ครับ
่
ก็มีพี่ตุ้ยตุ๋ยด้วยครับ
ค่ะ
ก็ ฮามากครับพี่ตุ้ยตุ๋ยผมว่า มันเป็นละครตลกนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี่อลังการมาก
อืม คือไม่เคยเห็นที่ไหนใช่ไหมคะกับละครเวที
คือใช้ ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วมี silver screen อยู่ข้างหลังด้วยแล้วก็
โอ้ยอลังการอ่ะ
คือมีฉายเอฟเฟกต์มีหลายๆอย่างอย่างพระเอกเนี่ยเดินเดินอยู่แล้วแบบหายตัวไปได้อย่างเงี้ยครับมี
อ๋อ คือเขาวิ่งหลบหลังหลังฉาก
มันคงไม่ใช่ง่อยขนาดนั้นนะครับเขาคงมีเทคนิคอะไรอลังการมากเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> กาเตอร์จัด กาเตอร์
มีคือเรียกว่า illusion technique นะครับมาผสมผสานกับการแสดงที่ทำให้คนแบบว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะครับมีเลเซอร์มีแสงสีอลังการก็เกี่ยวกับเรื่องเป็นละครเวทีตลก
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันมี
เอฟเฟกต์อลังการ
อ่า
แล้วก็
น่าสนใจอ่ะ
เกี่ยวกับการใบ้หวยอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องแบบเหน็บแนมครับเป็นแบบ
ฮะ เอาเหรอ
คนไปเข้าทรงใบ้หวยได้อย่างเงี้ยครับครับผมก็มีเปิดการแสดงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนี้ครับจนถึงวันที่สิบสองมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ
อุ้ยน่าดูน่าดูน่าดู เอ้ยสำหรับพฤหัสนี้เนทได้ไปดูด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่เนทจะไปดูเพราะว่าอยากดูมากเรื่องนี้ แล้วก็ครูบิวเนี่ยเป็นผู้กำกับด้วยคุณครูสอนการแสดงนั่นเองนะคะไงก็
ครับ อ๋อ อ๋อ
ใครที่อยากไปชมก็ไปดูได้เลยนะคะวันที่สิบสองใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
ใช่ครับจนถึง่วันที่สิบสองมิถุนายน
ใช ถูกต้องค่ะ ไปชมได้เลยผ่านไปแล้ว
เอ๊ะ เริ่ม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 สิบสอง
เริ่มเริ่มสิบสองเริ่มสิบสองอีก
พฤหัสนี้ใช่ไหมครับผมครับ
ใช่พฤหัสนี้แล้วค่ะก็ผ่านไปแล้ว ข่าวแรกนะคะ ต่อไปเป็นข่าวของเนซี่เนนำมาอัปเดตค่ะ ก็คือค่ายเปิดโลกทัศน์นะคะสัตวแพทย์ครั้งที่สิบสี่
นี่ ครับผม
ค่ะ จากมอเกษตรนั่นเองค่ะ สัตวแพทย์นะคะมีบทบาทต่อสังคมปัจจุบันค่ะมากขึ้นทางคณะสัตวแพทย์นะคะ ทางมอเกษตรเนี่ยจึงได้โครงทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคมนะคะ แล้วก็เปิดรับสมัครนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ถึงปีที่ หก ค่ะ จากโรงเรียนทั่วประเทศเลยค่ะมีที่มีความสนใจในวิชาชีพสัตวแพทย์นะคะ ได้มาเรียนรู้การเรียนการสอนการทำงานของสัตวแพทย์ในแขนงต่างๆเลยค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ หลักๆก็คือกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า หรือ หก สายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ โอ้โห เป๊ะมาก หมดเขตรับสมัครนะคะวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดยิบย่อยเพิ่มเติมนะคะ search เลยค่ะ search เลยนะคะที่ค่ายเปิดโลกทัศน์สัตวแพทย์มกมเกษตรเอง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
โอ้โหพูดถึงเรื่องสัตว์สัตว์นี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนผมในวงนี่แบบ เชี่ยวชาญมากครับ
เอ้ยอย่าพึ่งก่อนที่จะไปถึงเรื่องสัตว์เนี่ยเห็น
ครับผม ครับ
พี่ไปข้องเกี่ยวกับสัตว์ด้วย
ใช่ครับ
วันวันก่อนที่พอจูน
ใช่ครับนะฮะ
ไปร้องเพลงใช่เปล่า
ใช่จริงๆแล้วเอ็มเพื่อนในวงเนี่ยครับเอ็ม
อ่า
Butter Bless เนี่ยครับก็เป็นคนจัดงานเลยครับเป็นต้นต้นเป็นคนจัดงานทั้งหมดนั้นขึ้นมาครับ
ค่ะ โอ๊ย อุ้ย
ไปหาทุนหาสปอนเซอร์งานชื่อว่าสัตว์อาสามาหมารอรักนะครับคือเอ็มเขามีความคิดว่าอยากจะเอา
อื ม
หมาหรือแมวจรจัดที่ไม่มีคนเลี้ยงเนี่ยเอามาอาบน้ำตัดขนฉีดวัคซีนแล้วก็เอามาให้คนทั่วไปได้เลือกกันคือแบบเอามาเลือกเอาไปเลี้ยงก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อหมาสายพันธุ์เพราะว่าอย่างในหลวงท่านเนี่ยก็ทรงเลี้ยงหมาข้างถนนซึ่งเป็นทองแดงนะครับก็มาฝึกให้ฉลาดได้เอามาทำให้มันืน่ารักได้นะครับแล้วก็หมามันฝึกให้ซื่อสัตย์ได้ถึงจะเป็นหมาข้างถนนก็คือหมาในกรุงเทพเฉพาะในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ โอ้ ดีนะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ ม ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
มีแสนกว่าตัวนะครับที่เป็นหมาจรจัด
ที่ ที่เล่ร่อนตามท้องถนนเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็เขาเลยทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อแบบหารายได้เอาไปรักษาหมาจรจัดพวกนี้แล้วก็ไปฉีดวัคซีนไปทำหมันนะครับจะได้ควบคุมจำนวนประชากรสุนัขไม่ให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเยอะมากอ่ะ อืม ค่ะ อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบสนใจอยากจะสนับสนุนด้วยอ่ะ
ก็มีโครงการเอ่อชื่อเพื่อนข้างถนนนะครับก็จะมีลองเข้าไป
อ๋อ
search ในอินเทอร์เน็ตได้ครับเพื่อนข้างถนนหรือหรือไม่ก็อาสามาหมารอรักลองพิมพ์เข้าไปใน
ค่ะ
Google นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นรายละเอียดมาหรือไม่ก็เข้าไป Facebook บูดาเปสต์ก็ได้ครับบอกพี่เอ็มเลยครับเอ็มทำอยู่ตลอดจริงครับเอาหมาไปส่งถึงบ้านเลยครับอาบน้ำตัดขน
ค่ะ อืม อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สนใจก็ทดลองดูได้ครับดีกว่าไม่ต้องเสียสตังค์ด้วยหมาน่ารักน่ารักเต็มเลยครับ
เป๊ะเวอร์ค่ะก็ผ่านไปแล้วกับช่วงนี้นะคะมออัปเดตนะคะแล้วช่วงหน้าค่ะจะเป็นช่วงที่น่าสนุกเหมือนกัน
ช่วงไหนครับ
ได้เกี่ยวกับคลิปคลิปคลิปปริศนา
คลิปปริศนาโอ้โห
คลิปปริศนา
ครับผม
ใช่ จะเป็นยังไงต้องรอติดตามชม
เป็นยังไง โอ้โหเสียงเสียงน่าดูมาก
แต่ว่าตอนนี้ เป็นเพลงที่แบบ ชอบมากเลยอ่ะ
เพลงอะไรครับเพลงคุณภาพ
คือเพลงนี้คือแบบคุณภาพมากนักร้องเขาก็ร้องเพราะสวยมากด้วย แล้วก็เล่น เอ็ม วี เก่งมากพูดก็เก่งเป็นพิธีกรก็ได
โอ้โหถ้าสุดยอดขนาดนั้นผมว่าข้ามไปดู
้
เอ็ม วี อื่นเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ยไม่เอาพลาดไม่ได้ต้องต้องต้องดูค่ะกับใช่ค่ะ
เอาพลาดพลาดไม่ได้เหรอครับ ต้องดูเลยครับ
กับเพลงนี้
เป็น
เพลงนี้ค่ะ
เสียดายคนตายไม่ได้ดูนะครับเพลงนี้
เฮ้ย
เพลงแห่งหัวใจจาก เนส เอ เอฟ เก้า ครับ โหสุดยอดเลยอ่ะ